มีคนเก่งกลุ่มหนึ่งนะคะที่เป็นคนเก่งที่น่าเห็นใจมากๆเลย คือกลุ่มคนที่คนในสังคมเรียกว่า เดอะแบก เดอะแบก เนี่ยก็หมายถึงคนที่ต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ตัวเองนะคะ แล้วก็ลูกด้วย บางคนหนักไปกว่านั้นคือต้องดูแลญาติพี่น้องด้วย เพราะ เดอะแบก เนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งที่สุด เป็นคนที่อดทนที่สุดเสียสละที่สุดนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่เก่งที่สุดเป็นเสาหลักหรือหาเงินเก่งที่สุดเนี่ยไม่ควรต้องอยู่ในจุดที่รับผิดชอบทุกอย่างจนเหมือนถูกเอาเปรียบจนทำให้ชีวิตตัวเองพัง หลายคนนะคะแบกจนชีวิตตัวเองพังเลย คนแบบนี้นะคะมันมีรหัสจิตใต้สำนึกบางอย่างนะ คือการเป็นคนดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำทุกอย่างตามใจคนอื่นนะคะ หมายความว่าเราต้องรับผิดชอบชีวิตเขาต้องหาเงินต้องดูแลเขาตามที่เขาคาดหวัง เราถึงจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าหรือเราเป็นคนดี นี่แหละค่ะ รหัสผิดๆรหัสหนึ่งเลยของกลุ่มคนที่พยายามทำแบบเอาใจคนอื่นอะทำทุกอย่างให้คนอื่นอะเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนดีนะฉันน่ะเป็นเสาหลักของบ้านนะฉันน่ะมีคุณค่านะ คุณรู้ไหมคะว่าการที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันคือคุณน่ะมีรหัสผิดอยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเอง สิ่งที่ครูพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้คุณทิ้งทุกคนแล้วก็ไม่รับผิดชอบใครเลย ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะคะ แต่ครูอยากให้ทุกคนนะกลับมาดูแลตัวเองก่อนค่ะ ดูแลตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนทำชีวิตตัวเองและครอบครัวตัวเองให้แข็งแรงก่อน ในส่วนที่คุณจะ support ใครจะญาติพี่น้อง หรือใครก็แล้วแต่ที่มาขอความช่วยเหลือ คุณต้องให้โดยที่คุณเองนะไม่เดือดร้อนอะไรเลย คือเหมือนให้เท่าที่คุณให้ได้ และถ้าไม่ให้ก็ต้องไม่รู้สึกผิดค่ะ เพราะคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมองคุณอย่างไร และใครเห็นคุณค่าคุณหรือเปล่า ไม่ใช่เลยค่ะ คุณค่าของคุณขึ้นอยู่กับตัวเองมองตัวเองอย่างไรค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเสียสละเท่ากับเป็นคนดี ให้ทุกอย่างเท่ากับฉันมีคุณค่า ไม่ใช่ค่ะ สมการพวกนี้ผิดนะคะ คุณเป็นคนดีอยู่แล้วเท่าที่คุณมองตัวเอง คุณมีคุณค่าอยู่แล้ว เท่าที่คุณให้ค่าตัวเอง ครูเขียนเรื่องนี้เอาไว้ละเอียดมากๆเลยนะคะ ในหนังสือ Subconscious Rich หนังสือเล่มนี้นะคะ พาคุณไปแกะรหัสจิตใต้สำนึกเดิมของตัวเองนะคะ และให้คุณถามตัวเองว่าคนแบบไหนกันแน่ ชีวิตแบบไหนกันแน่ ที่คุณต้องการเป็น ในบทที่ 9 ของหนังสือเล่มนี้ครูเขียนเรื่องของการเป็นก่อนได้ก่อน มันคือ the law of assumption ซึ่งนี่คือกฎสัจธรรมและกฎจักรวาลนะคะ มันคือกฎที่ครูอยากให้คนที่เป็น เดอะแบก ทุกคนอ่านและทำความเข้าใจ ไม่ได้มีแค่หนังสือนะคะ ครูยังมีคลาส train จิตใต้สำนึก ซึ่งคลาสนี้พาคุณไป train จิตใต้สำนึกของตัวเอง เพื่อเลือกตัวตนคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพื่อเลือกชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆ หนังสืออย่างเดียวราคา 1,290 นะคะ คลาสเรียนราคา 49,000 บาท 2 อย่างรวมกัน 50,000 กว่าบาท แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่คุณโชคดีมากค่ะ รับราคาแฟนตัวยงไปเลยค่ะที่ 2,990 บาท ได้ทั้งหนังสือและคลาส train จิตใต้สำนึก สนใจพิมพ์สนใจไว้ข้างล่าง หรือทักไปที่ inbox นะคะ หรือทักไปที่ line @kru_ava @kruava ได้เลยค่ะ